สวัสดีท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีที่รับชมกันคืนนี้ด้วยนะครับมาฮะกรุงปักกิ่งครับคืนนี้ครับไม่เหมือนทุกคืนที่ผ่านมาครับไฟบนเวทีถูกจุดขึ้นเพื่อศึกที่ไม่มีวันลืมมาท่านผู้ชม นี่ไม่ใช่แค่การแข่งขันธรรมดาครับแต่มันคือศึกแห่งศักดิ์ศรีครับท่านผู้ชมมาเพราะคืนนี้ครับบัวขาวบัญชาเมฆยอดนักสู้จากแผ่นดินไทยครับจะขึ้นชกกับชายผู้บังอาจล้อเลียนไหว้ครูมวยไทยและชายคนนั้นคือดีแลนครับโอ้โหนี่ฮะก่อนหน้านี้ครับดีแลนปรากฏตัวในงานแถลงข่าวนะฮะแล้วลุกขึ้นล้อเลียนท่าทางของบัวขาวด้วยครับมาไหว้ครูแบบ เต้นเย้ยหยอกต่อหน้าคนทั้งสนามครับพร้อมคำพูดที่ทั่วทั้งวงการมวยไทยต้องสะเทือนครับไหว้ครูนะหรือคือท่าเต้นเท่านั้นแหละครับท่านผู้ชมโอ้โหอย่างแบบนั้นนะฮะ โอ้โหนี่ฮะและนั่นครับคือสิ่งที่เขาพูดผิดคิดผิดอย่างร้ายแรงที่สุดในชีวิตฮะบัวขาวไม่ได้ตอบกลับเขาด้วยคำพูดนะท่านผู้ชมเขาเงียบไม่เถียงไม่หัวเราะแต่ทุกคนรู้ดีครับแววตาแบบนั้นครับคือแววตาของพญาเสือที่พร้อมจะขย่ำได้ทุกเมื่อครับท่านผู้ชมโอ้โหนี่ฮะ
观众朋友们，大家可以仔细看一下，如果您是第一次看国球比赛的话，
คืนนี้ครับ พวกเขาจะได้ปะทะกันครับบนเวทีใหญ่ในใจกลางกรุงปักกิ่งประเทศจีนนะฮะ
你可以仔细看一下啊。
เดิมพันคือครับเข็มขัดแชมป์มวย
迪伦
คุรุนไฟนะครับรุ่น 70 กิโลกรัมครับท่านผู้ชมและเดิมพันที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นคือศักดิ์ศรีของแม่ไม้มวยไทยของเราฮะ
好像确实是有一点点摆盘了。
นี่ฮะ
他意思说
มุมแดงครับบัวขาวบัญชาเมฆครับชายผู้ผ่านศึกนับร้อยครับมีเข่าเป็นหอก
差不多了吧？啊，对，还伴舞了，看来是啊，起到了伴舞的作用，我觉得很好。
มีศอกเป็นมีดครับและมีหัวใจเป็นเหล็กกล้าครับเขามาไม่ใช่เพื่อสู้ครับเขามาเพื่อสั่งสอนดีแลนในค่ำคืนนี้นะครับโอ้โห
迪伦也做了一个准备反击的动作啊。
ดีแลนครับเจ้า ผู้มั่นใจครับเกินขอบเขตครับไม่ว่าการล้อเลียนไหว้ครูของมวยไทยครับไม่ต่างอะไรกับการเดินเข้าวัดแล้วหัวเราะใหญ่ใส่พระพุทธรูปครับโอ้โหแบบนั้นนะท่านผู้ชมมาคืนนี้ครับเสียงระฆังจะดังฮะและทันทีที่มันดังครับความผิด
很有意思。
好，现在要进入到
ของเขาจะถูกลงโทษด้วยหมัดศอกเข่าและแข้งของบัวขาวนะครับโอ้โหนี่ฮะ
应该是一个射箭动作的，我们看看迪伦啊。
นี่ไม่ใช่แค่ไฟเพื่อชิงเข็มขัดฮะแต่มันคือไฟที่โลกต้องจดจำครับ
啊，迪伦开始防备这个射箭动作了，你看，<laughs> 非常有意思啊！
เพราะเมื่อคุณไม่ให้เกียรติรากเหง้าของศิลปะการต่อสู้
你射箭，我有份。你，对，
应该是用类似于气功的冲击波一样打回去。
คุณก็จะเลยดูว่าครับมวยไทยไม่ใช่ของเล่นนะและบัวขาวไม่ใช่คนที่ควรล้อเลียนครับท่านผู้ชม
啊，又来了，又来了！
นี่ฮะ
非常非常有意思
ในบัวขาวทางไหว้ครูนะครับดีแลนด์นี้ฮะ
哦。
นี่มีเล่นด้วยนะครับท่านผู้ชมมาโอ้โห
对阵来自法国的迪伦萨拉奥
คู่นี้ชกกัน 3ยกนะท่านผู้ชม มาดูเกมกันชกยกที่1 ครับ
这使整个这个昆仑决的比赛比较更富有层次，
มาไปล้อเลียนบัวขาวตอนไหว้ครูนะครับดีแลนด์
对，
从自由搏击到这个纯泰拳，再到综合格斗。
มา ของมีครูครับของแรงเลยครับรุ่นนี้ครับบัวขาวบัญชาเมฆ
对，全部都有。
เป็นนี่เป็นฝ่ายเดินเข้าหานะครับถีบทักทายบัวขาวเบาๆครับดีแลนด์
今天我们看这个纯泰拳比赛，大家可以看到它的规则跟这个自由搏击和综合格斗都不太相同。
นักชกนะครับเตะเตะหัวเข่าบัวขาวเตะซ้ายบัวขาวเตะขวาคืนครับมาบัวขาวเช็คหัวเข่าครับท่านผู้ชม
它自由搏击的话，可以多了可以肘的这个使用，
มาสิครับ
肘是泰拳里可能最凶悍的打法，
รุ่นนี้ไม่กลัวอยู่แล้วครับเตะซ้ายมาครับมาดีแลนเตะขวาโทษทีครับ
大家可以看这个，注意观察泰拳手的肘法。
บัวขาวคืนด้วยแข้งซ้ายฮะถีบออกครับบัวขาว
但是呢，它不能够使用摔法或者在地面上进行打击，
ต่อยซ้ายมาครับมาซ้ายตรงนะฮะ
跌倒了要爬起来，
นี่ครับบัวขาวต่อยขวาคืนครับ
被击倒可能还要被送。
เตะขวาตามครับเตะซ้ายคืนครับดีแลนโอ้โห นี่ฮะคุณมีผมก็มีครับคืน อาวุธทันขวัญครับท่านผู้ชมต่อยซ้ายลำตัวเตะขวาขึ้นบนครับบัวขาวโอ้โห
好，大家看这两边都是这个泰拳打法，但是呢，都不是典型的这个古典的这个泰拳打法。
คืนด้วยแข้งซ้ายครับดีแลน มา โยกเข้าหาครับบัวขาว
对。
这个
ไอ้ตำนานเครื่องจักรสังหารอยู่แล้วครับบัวขาว
迪伦可能用的是欧式的这个泰拳打法，
นี่ฮะพร้อมบทขยี้คู่ต่อสู้นะฮะ
它速度会比泰拳要快。
มา
对，他整个包括脚下的这种步伐的节奏都要快一些。
เดินเข้าหาครับ บัวขาวถีบออกครับมา
而且现场我们是想着这种特有的泰拳的这种
นี่ฮะเตะอุ้ยแทงเข่าขวาท่านผู้ชมโอ้โห ยกแทงนะอุ้ยต่อยสายลำตัวเตะขวาขึ้นครับบัวขาว
好，看拳很重，这边腿很重。
มา เอายังทันกันนะท่านผู้ชม
我们看波球的这个身体状态啊，
จิ้มเข่าขวาอีกแล้วอุ้ยเตะซ้ายคืนไม่ถึงครับดีแลน
对，非常强壮，
非常强壮。
มา อุ้ยจังหวะออกเข่าบัวขาวนี้อุ้ยนี่ครับอุ้ยจิ้มเข่าขวาครับโอ้โหสะเทือนครับท่านผู้ชมไปสับศอกคืนครับดีแลนโอ้โหสับศอกซ้ายนะท่านผู้ชม
哇，一个膝法，啊，两个人互相用肘做了进攻。
对，泰拳手的话，这个一贴身的时候，肘和膝都是他最凶悍的武器
มา เอางัดของมีคมมาเล่นนะครับดีแลน มา
对。
啊，常常比一般的这个有距离的更加危险。
ตีอุ้ยตีเข่าขวาบัวขาว แยกครับกรรมการ
啊，前面哈雅就曾经在这个近距离的时候用肘把打破了这个波球的脑袋。
เริ่มจะเล่นศอกให้เห็นนะ มาเตะซ้ายไปหนึ่งทีครับดีแลน
对，在波球的头上留下了数道口子。
บัวขาวอุ้ยจิ้มเข่าขวาครับอุ้ยสวยฮะมาอุ้ยมาตรงไม่ถึงครับดอกนี้โอ้โห อุ้ยสับศอกขวานี่แน่ครับแทงเข่าขวาแทงเข่าขวาตามครับบัวขาว
所以呢，用纯泰拳打法说，他们贴近的时候，裁判不会马上把他分开，因为泰拳手的话都用膝和肘在近距离攻击。
ดีแลนก็พยายามสับศอกคืนอุ้ยสับศอกซ้ายครับไปหักพวงมาลัยฮะท่านผู้ชม
对，
ตีเข่าขวาครับบัวขาวมา
他们有这种内围的技术。
ตีเข่าขวามา
对，内围的技术。
啊，可能进入到现在就是所谓的内围，双方的膝法，包括手上的变换啊，一直在变，
ระยะประชิดนี่ระวังศอกบัวขาวนะครับศอกสั้นนะฮะดีแลน บิดออกมาครับ
对，
เสียบมาไม่ได้เสียบครับ
就是为了让自己能掌控更有利的位置。
ผลักออกไปฮะมา
对，包括更容易发力。
ต่อครับท่านผู้ชม เริ่มจะเปิดหัวด้วยอาวุธแรงๆครับโอ้โห
泰拳手的这个膝法是非常丰富多彩的。其实中国选手掌握的常常都是经典的膝法，
เตะขวาขึ้นนี้ดอกนี้ขึ้นก้านคอครับ
啊，
比较常规。他们其实侧面各种在各种状态下都可以发力。
ติดแขนนะท่านผู้ชม
对，而且他气息的这种角度啊，
นี่ครับอุ้ยจิ้มเข่าขวาสวยฮะอุ้ย
对。
เต็มกับพุงเตะอุ้ยจังหวะกึ่งเตะกึ่งเข่านะของบัวขาว
如果是研究的比较深的，他们在泰国也分流派，比如说这个拳馆他们是主攻膝法，另外一个拳馆主攻
นี่ครับอุ้ยเตะอัดท่อนแขนครับท่านผู้ชมเตะขวาถีบออกอุ้ย หลังพิงเชือกครับดอกนี้ฮะถีบจังหวะถีบอุ้ยจิ้มเข่าขวาครับสวยมา
肘法。对，像主攻膝法，他们的膝法钻的是非常的刁钻，
ออกหมัดขวาตรงสวยครับบัวขาวจิ้มเข่าซ้ายอีกหนึ่งทีฮะ
非常刁钻。对，
นี่ครับบิดอุ้ยจะแทงยอดหน้าครับอุ้ย
你看他在只要是内围，他们基本上会在一个合适的这个角度、合适的位置，然后发力。
มา จะกดไปแทงยอดหน้านะครับบัวขาวนี่โหดจริงๆนะดูฮะ โอ้โห
他们就是总能找到那个空当，
ไปเหยียบสายไฟตั้งแต่ไหว้ครูครับไปยิ้มไปเยาะเย้ยบัวขาวนะดีแลนจิ้มเข่าขวาอุ้ยสวยฮะอุ้ยสายตรงถึงครับมาบัวขาวโดนนะท่านผู้ชม
找到这个空当，并且还能发出去。一般人的话很难这么近距离去发力。
对。
มานี่ครับจังหวะจิ้มเข่าขวาอุ้ยสับศอกซ้ายครับดีแลน
我觉得近距离搏球在膝法上面是占优势的。
บัวขาวก็คืนนะท่านผู้ชมมา นี่ครับจิ้มเข่าขวาโอ้โห
哦，刚才迪伦好像是有一肘，确实是明显打到了啊。
ออกแต่ละดอกแต่ละเข่านี่เข้าทุกลูกนะฮะของบัวขาวดีแลนยิ้มครับชอบใจฮะได้ฟันศอกบัวขาวจิ้มเข่าขวาหนึ่งทีครับบัวขาวสวยฮะ
我总感觉这种膝法迎击的这种膝法，
จิ้มเข่าซ้ายหนึ่งทีสับศอกขวานี่แน่คืนออกไปครับ
让大家很走。
มาฟันอยู่ฝ่ายเดียวได้ยังไงครับมาบัวขาวก็มีเหมือนกันครับท่านผู้ชม
会很容易碰到力量比传统泰拳，我觉得泰拳节奏肯定是要快的。
โอ้โหมาต่อเกมวันที่ยกที่2ต่อเลยนะครับ
好，比赛开始了，
มานี่ครับจังหวะจับขานี่เขาวิ่งไปเสียบครับท่านผู้ชมโอ้โห
看看他们战绩上怎么变。
หัวลอดเชือกออกไปนะฮะ
啊，这种连续的动作也是很危险。
มา จังหวะวิ่งเข้าใส่ครับมาเริ่มมีศอกให้เห็นครับเตะขวาขึ้นข้างบนครับมาเตะซ้ายคืนมาครับนี่พยักหน้าบอก
互相来一个，
啊，迪伦
คุณมีผมก็มีครับดีแลนว่าอย่างนั้นครับจิ้มเข่า
很有个性啊。
对，很有个性。
ขวาคืนครับบัวขาว นี่ฮะ
其实近些年，波球很少运用他
มา นี่ครับเตะขวาคืนครับ อัดท่อนแขนนะบัวขาวจิ้มเข่าขวาหนึ่งทีครับโอ้โหมาถีบออกครับมา
在成名的时候这种腿法，技术相对更完整一些。
ต้องเตะให้รู้จักนะบัวขาว ต้องเตะให้อยู่ครับมีเตะขวาคืนไปบัวขาวเตะจุยจิ้มเข่าซ้ายครับไอ้เข่าขวาโทษทีจิ้มเข่าขวาสองดอกครับโอ้โห
波球的后腿膝法频频得手。
เอา อย่ายืนนิ่งครับดีแลนเอาเตะขวาเติมครับบัวขาว อย่ายืนนิ่งครับมา ห้าวให้ได้สุด ยกนะครับตีเข่าซ้ายครับบัวขาวสวยฮะโอ้โห มาต้องแบบนี้ฮะท่านผู้ชม นี่ฮะ ต่อยไปยั่วไปนะครับดีแลนมามีไปยัก พังงักนึกหน้าขออีกว่าอย่างนั้นครับเตะซ้ายบัวขาวอู้เกียร์ขาล่างครับอู้จะเตะซ้ำบัวขาว มาจังหวะดอกนี้ครับ
腿虽然扫空，但是这个动作很危险，
ไม่ถึงนะครับจังหวะซ้ำตีเข่าขวาสวยครับบัวขาว
地面的对。
นี่ครับล้อดักเข่าอย่างเงี้ยสวยครับอู้เตะขวาเติมครับมาตีเตะขวาเข้าทุกลูกนะท่านผู้ชม
但是确实是有的时候选手形成这种肌肉记忆以后，在训练的时候，他是形成这种组合动作，
โอ้โห ยังไงครับจิ้มเข่าซ้ายครับโอ้โหโดดเข่าซ้ายเข้าไปยัดเข้าไปนะฮะโอ้โห
连带出来的。
มา ดีแลนในหน้าตาแกเอาเรื่องฮะ เตะขวาหนึ่งทีครับบัวขาว ต่อยขวาไปอุ้ยบวกขวาครับมา
好，又是近身的膝法。
จิ้มเข่าขวาครับอุ้ยสับศอกซ้ายครับดีแลนเตะขวาคืนครับบัวขาวโอ้โห
刚才的肘法离得近多危险。
มา
如果这一肘如果打到鼻梁的话，或者是打到下巴的话，或者是这个正面的位置，都有可能马上就会出现这种伤口。
ยังไม่เห็นบัวขาวได้ศอกได้ถนัดสักลูกนะฮะ น่าจะมีให้เห็นครับท่านผู้ชม มาฮะ เดินเข้าหาครับบัวขาวนี่เครื่องจักรสังหารพร้อมบทเข้ามาเตะ
对，受到伤。
所以肘是我觉得在整个泰拳里面是最凶险的。
ขวาคืนครับโอ้โห ตีเข่าขวากระโดดบินตีนะครับท่านผู้ชมตีเข่าซ้ายหนึ่งที
对，非常的凶，而且它是又是两个人距离这么近的时候。
บินตีลูกเข่าขวาครับโอ้โห มา บินตีนี่มีน้ำหนักแล้วท่านผู้ชม มานี่ครับจิ้มเข่าขวาหนึ่งทีครับโอ้โหเอา ดีแลนยิ้มครับสับศอกขวาบัวขาวสวยฮะมา
两个人确实
โอ้โหจังหวะแม่ก็
泰拳的风味完全打出来了。
จะกระตุกเหลี่ยมฮะตีเข่าซ้ายนี่ครับโอ้โหทั้งซ้ายทั้งขวาครับบัวขาวจัดให้ฮะเข่า วงในนี่เป็นของเขานะครับของบัวขาว วงนอกระวังหมัดของดีแลนอย่างเดียวครับ
今天波球好像注重的技战术好像是，
นี่ครับต่อยซ้ายหลุดจะเตะขวาเติมครับบัวขาวต่อยขวาตรงตะคืนออกมาฮะ
膝法比较多。
แต่
对，然后一走，这一走，
นี่ครับฟันศอกซ้ายขวาครับอุ้ยศอกสั้นนะท่านผู้ชมมีให้เห็นครับมีให้เห็นแล้วครับโอ้โห
这就是很纯熟的嘛，对。
ผลักออกมาฮะจิ้มเข่าขวาออกอุ้ยดีแลนสับศอกซ้ายคืนครับมา กรรมการบอกให้ฟังครับ
我们看到我们的场上裁判Tony Lakes，
ฟังกรรมการด้วยครับ มาอย่าเมามันกับศอกครับ
来自美国，他执裁了很多经典的比赛，
อู้จังหวะต่อย ซ้ายหลุดนะครับ
像梅威瑟对帕奎奥的比赛啊，
นี่คืนด้วยเข่าขวาเข่าซ้ายสองทีครับบัวขาว มา โอ้โห
所以他来执裁这场比赛也是
อาวุธนี่ออกเป็น 100% นะท่านผู้ชม
比较合适。
ใครโดนนี่มีสิทธิ์ร่วงมีสิทธิ์น็อกมีสิทธิ์นับทั้งนั้นครับ
哦，这个有点MMA 的动作了
但是会这个不是综合格斗，所以
รุ่นเวทใหญ่แบบนี้ฮะท่านผู้ชม
啊！
会双方都会起来。
ลงไปอยู่ข้างล่างครับจังหวะ ล้มไปนะฮะลงไปทั้งคู่ครับมาขึ้นมาต่อฮะ หมดยกที่2ครับโอ้โห
好，
มาต่อเกมที่ยกที่3นะท่านผู้ชมมา
马上进入了第三局比赛。
เดินเข้าหาครับบัวขาวไอ้เครื่องจักรสังหารครับ
观众们如果仔细听的话，现场音乐是随着他们的局数的变化，是节奏是越来越快。
ตำนานของเขาครับนี่จิ้มขวาโดดเข่า ทีมออกไปนะฮะ มา เริ่มจะมีศอกสั้นให้เห็นครับบัวขาวเริ่มใช้ศอกฮะ เตะขวาเติมขึ้นข้างบนครับ
扫踢。
ถีบออกครับมาจังหวะจิ้มเข่าขวามาต่อยซ้ายวืดนะครับดีแลน เจตนาดีนะครับ นี่ครับรวบปีกครับรวบเอวอะตีครับมาตีเอาเสียงเชียร์นะครับตีแบบนี้ฮะ มาไอ้มาขวาโอ้ยโดนซ้ายคืนครับมาบัวขาว
波球今天更多的运用了自己的右腿的这种膝法，
นี่ครับโอ้ยจังหวะเข้าไปตีเข่าขวาครับมา
对。
因为
ยกเป็นถึงครับจังหวะรวบมา
迪伦是反架，就是左手在后边，好，就是在面对波球的时候，腹部这个空当会大。
มันนะฮะ อุ้ยต่อยซ้ายครับเตะขวาเติมครับบัวขาว
对，特别是近身的时候，他也频繁使用
มาสิครับก็มา
对，
这个膝法。
สิครับ
对。
มาเตะขวาอีกแล้วโอ้โห ปิวตามแข้งนะ
这个波球的腿
นี่ครับโอ้จังหวะดันศอกขวาสวยครับบัวขาวมาเสียที่ทิ่มขวาอีกแล้วครับโอ้ย
对，现在这个
จังหวะออกเข่านี้เข้าทุกลูกฮะของ
迪伦不是特别好打，
对。
บัวขาว
一个呢他保持距离，这个他用这个波球会用腿法，很明显，但他的腿更硬。
เตะขวาเติมครับอัดท่อนแขนนะแตะนี่ครับเตะอัดท่อนแขนฮะ ออกซ้ายโอ้ยสับศอกขวาเติมอีกหนึ่งทีครับบัวขาว
一肘砸过去没砸到。
这个刚才那个嘴砸到，基本上要趴下。
นี่ครับอุ้ย เข่าขวานี่เข้าทุกลูกฮะ
哎，转向手，
นี่อุ้ยศอกกลับครับโอ้ ดีแลนมาขออีกว่า
打到了，对，
打中了，但是迪伦示意我没事，你再来。
บางงึก กวักมือเรียกขออีกครับมาขอศอกกลับของบัวขาวอีกนะฮะท่านผู้ชม
而且进围的时候，明显的这个进围好像波球也有优势，波球的这个膝法明显占有优势，
ต่อยซ้ายก็เตะขวานี่ครับอัดท่อนแขนไปเลยครับบัวขาว เตะอัดแขนไปนะเตะให้ล้าครับ
所以迪伦这个不好打，现在。
ให้ยกแขนไม่ขึ้นครับ ต่อยดีนะครับมา
像这种的完全贴身的这种没有空间的这种膝法，是裁判会马上会让分开的。
แยกกันครับ มา โอ้โห มาฮะบัวขาวเดิน
嗯。
บีอย่างเดียวครับตอนนี้ เตะซ้ายออกมาครับดีแลน โอ้ยเตะต่ำไปหน่อยนะฮะไม่เป็นไรครับขอโทษขอโพยกันจบครับ มาต่อในเกมกติกาฮะ จังหวะต่อยซ้ายวืดครับเตะขวาโอ้ยดอกนี้ครับท่านผู้ชมโอ้ยเน่งๆนะฮะโอ้ย โอ้ยศอกกลับมาให้เห็นนะนี่ครับสับศอกขวาคืนครับ
回一个。
刚才迪伦还了一个转身肘。
บัวขาวโอ้โห ศอกระยะประชิดนะครับอย่าได้ พลาดทีเดียวครับดีแลนมา
啊，最后的1 分钟。
ล่วงมาเป็น 10 คนแล้วนะถีบหน้าครับบัวขาวสวย โอ้จังหวะกระโดดถีบสองชั้นของดีแลนครับมา
好，还一个，这是气势。
对。
对。
ถีบมาก็ถีบกลับครับดีแลนโอ้ยนี่ครับโอ้ยโยนเข่าขวาเข้าไปครับบัวขาว
刚才波球这个动作用的很是后手接后膝。
โอ้โห ออกอาวุธได้ทันกันจริงๆฮะ มา
像波丘这个层次，估计他已经把各种技法开拓到随心所欲的程度。
อุ้ยจังหวะ ติ้มเข่าซ้ายครับอุ้ยจังหวะนี้ฮะมาติ้มเข่าขวาเข่าซ้ายครับท่านโทษทีครับ ขอหนึ่งๆครับบัวขาวนี่ครับโอ้ยบินตีอีกแล้วครับตีเข่าขวา
双方的内围较量。
มา ขอให้เนื้อชัดๆแบบนี้ฮะ โอ้โหคนดูเฮฮะท่านผู้ชม รวบมาฮะ โอ้จะเอาบัวขาวไปทิ้งครับโอ้โห
因为在泰拳内围，如果双手抛腋下的话，因为是
จังหวะไปพันแข้งพันขาครับ แยกกันครับมา
如果是MMA 的话，就非常的好，双手抛到腋下。
ปลายยก 3มาท่านผู้ชม
嗯，
อู้กระโดดเตะสองชั้นเข้าหน้าบัวขาวครับมา
这个很像这个中国这个大踢脚，
อุ้ยดีใจครับได้เตะหน้าบัวขาว โอ้โหกลางปีกครับบัวขาว
对，
迪伦也很兴奋，小跑一段。
แม่บัวขาวโดนนะฮะ มาครับอุ้ยนี่ครับตีเข้าซ้ายเข้าขวาคืนครับมา
对，而且还真的踢到了。
啊，对。
ตีเข้าขวาอีกหนึ่งทีครับอุ้ยหัวลอดเชือกออกไปนู่นครับ
好，比赛结束。
มากระโดดเตะสองชั้นนะหมดยกที่3มาท่านผู้ชม เดี๋ยวมาดูผลการตัดสินนะฮะว่าจะเป็นยังไงครับนี่ฮะโอ้โหขอเสียงกำลังใจให้หน่อยครับดีแลน รุ่นนี้ชิงเข็มขัดคุณรุ่นไฟนะฮะรุ่น70กิโลกรัมครับ โอ้โห มาบัวขาวก็อัดเยอะนะครับอัดเข่าของดีแลนนี่ แทบจุกสะเทือนก็มีบ้างครับท่านผู้ชม มา นี่ครับบัวขาวบัญชาเมฆครับเป็นฝ่ายเอาชนะดีแลนไปนะครับโอ้โหในวันนั้นครับโอ้ยสุดยอดฮะท่านผู้ชมโอ้ได้แชมป์เข็มขัดครับศึกคุรุนไฟนะครับของประเทศจีนเขาครับบัวขาวบัญชาเมฆนะท่านผู้ชม และสุดท้ายครับชายที่เคยล้อเลียนไหว้ครูก็ต้องยืนก้มหน้ารับความจริงกลางเวทีฮะตลอดทั้งไฟฮะบัวขาวเดินหน้าไม่หยุดนะท่านผู้ชมลูกเตะของเขาครับฟาดเข้าเต็มชายโครงจนดีแลนถึงกับผวาก็มีบ้างครับมาเข่าของเขาครับเสียบเข้าเต็มท้องจนตัวงอกันครับนี่ครับ เล่นจนดีแลนพยายามจะสวนพยายามตีโต้ครับแต่ไม่มีอะไรหนักแน่นพอที่จะหยุดเครื่องจักรแห่งความแค้นที่เชื่อว่าบัวขาวได้ครับท่านผู้ชมดูฮะ โอ้โหครบ5ยกครับเสียงระฆังดังขึ้นครับกรรมการรวมคะแนนก็ไม่มีอะไรพลิกล็อกครับ บัวขาวบัญชาเมฆครับชนะคะแนนอย่างเป็นเอกฉันท์ครับพร้อม ตลอดทั้ง5ยกนะครับบัวขาวเดินบี้ไม่มีถอยครับลูกเตะของเขานี่ฟาดซ้ำๆไปที่ลำตัวของดีแลนนะครับก็เหมือนระฆังนะครับปลุกความเจ็บให้ดังขึ้นทุกวินาทีครับ ลูกเข่านี่เสียบตรงกลางครับแทรกเข้าแนวรับของดีแลนจนเขาที่ตัวห่อตัวงอก็มีบ้างนะท่านผู้ชมมา ทุกอาวุธครับที่ดีแลนเคยเย้ยวันนี้ครับเขาต้องกินมันเข้าไปเต็มๆครับโอ้โหนี่ฮะ ในโลกของมวยไทยครับมีนักมวยมากมายครับที่เตะได้แรงแต่มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นครับท่านผู้ชมที่ลูกเตะของเขาครับสามารถเปลี่ยนเกมเปลี่ยนชีวิตและเปลี่ยนใจคนได้ครับและบัวขาวก็คือหนึ่งในนั้นครับโอ้โหนี่ฮะ ลูกเตะของบัวขาวนะไม่ได้มีแค่แรงนะครับแต่มันหนักแน่นจน เหมือนแบบถูกฟาดด้วยท่อนไม้นะเหมือนกระดูกหน้าแข้งของเขานี่ถูกหล่อด้วยเหล็กกล้าจากนรกเลยนะท่านผู้ชมโอ้โหนี่ฮะ ทุกครั้งที่บัวขาวเตะนะครับจะดังก้องไปทั้งเวทีครับ ทุกครั้งที่โดนนะคู่ชกจะสะดุ้งแบบไม่ทันตั้งตัวเหมือนกันนะโอ้โหนี่ฮะ ดูครับ จังหวะภาพช้านะท่านผู้ชม มา นี่ครับโอ้โหจังหวะยัดเข่านะครับ โอ้โหแทงเน้นเน้นเน้นดอกนี่หลายลูกครับบัวขาวตีเข้าไปครับ ดีแลนยังยืนรับสภาพได้นะครับยังไม่มีอาการอะไรเยอะนะท่านผู้ชมแต่ก็มีผวาบ้างครับ มา นี่ครับจังหวะคืนแข้งนะโอ้ยแต่อาท่อนแขนนี่ล้านะท่านผู้ชม ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมจนถึงวินาทีสุดท้ายครับขอบคุณที่ร่วมเป็นสักขีพยานในค่ำคืนที่มวยไทยยืนตระหง่าบนเวทีของจีนครับมาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราครับเพราะไฟต่อไปบัวขาวอาจต้องเจอคนที่โหดกว่าเดิมครับหรือไม่ก็เป็นคนที่กล้าหยามมากกว่าเดิมครับทุกคนมา แต่ไม่ว่าจะเป็นใครครับตราบใดที่ยังมีบัวขาวครับตราบใดที่ยังมีศอกมีเข่ามีหัวใจของนักสู้ไทยมวยไทยจะไม่มีวันล้มครับท่านผู้ชมขอบคุณมากครับ
波球是泰拳王子，但是实际上波球的成名是在击拳领域，在自由搏击领域，所以一条泰拳的世界冠军金腰带，才能够证明他的正统，证明他的威名。现在我们看到的是昆仑决第一条泰拳世界冠军金腰带。Now the Golden Belt, Put on my first World Champion Golden Belt Muay Thai。
有请我们的颁奖嘉宾，东中拳大赛的创始人江华先生，红坤集团、益润投资集团董事长赵军先生，还有新经济100人 CEO 子刚先生，共同为泰拳王子郭球系上世界冠军的金腰带。拳谚上常说拳怕少壮，但是郭球用自己的非凡技艺与超人的经验，证明了拳不一定怕少壮。今天迪伦他的对手整整比他小了10岁。